สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูนะคะและก็นักเรียนทุกคนที่อยู่โรงเรียนปลายทางค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับนักวิทยาศาสตร์น้อยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4นะคะก็พบกับคุณครูกชกรจันเพชรนะคะวันนี้เด็กๆบอกว่าใจจดจ่อมากเพราะว่าเราอยากจะรู้ผลการตัดสินการประกวดเอเลี่ยนซีซั่น3กันแล้วนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอไปดูภาพการตัดสินจากสไลด์พร้อมๆกันนะคะทั้งต้นทางและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะเอเลี่ยนซีซั่น3นะคะตอนแรกเรานัดกันว่าวันพุธใช่ไหมคะจะประกาศผลแต่ในวันพุธนั้นครูแนนติดภารกิจนะคะเดินทางไปอบรมเลยเลื่อนการประกาศผลออกมานะคะต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่ามีโรงเรียนทั้งหมดที่ส่งผลงานเข้าประกวดทันเวลาต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะทันเวลาทั้งหมด 426 โรงเรียนนะคะที่ไม่ทันเวลาก็ยังอยู่อีกปึกหนึ่งนะคะก็ต้องขออภัยสำหรับโรงเรียนที่ส่งผลงานมาไม่ทันเวลาด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพการตัดสินเราตัดสินแล้วก็พิจารณากันในห้องเรียนหรือในสตูดิโอสีสันทัศนศิลป์นะคะนี่โดยคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเราก็คือคุณครูนิทัศน์จันทนากรนะคะซึ่งเป็นคุณครูสอนศิลปะใช่ไหมคะในระดับชั้นป .4 ป .5 และป .6 นะคะแล้วก็คุณครูอาพรคำผาเป็นคุณครูผู้สอนทัศนศิลป์ในระดับชั้นป .1 ป .2 และก็ป .3 นะคะก็ได้คัดเลือกผลงานทั้งหมดนะคะเป็นพันๆชิ้นงานนะคะโดยเน้นว่าผลงานนั้น1ต้องเกิดจากจินตนาการไม่ลอกเลียนแบบการ์ตูน นะคะต่างๆคัดเลือกเฉพาะการ์ตูนออกมาได้1ลังเลยทีเดียวนะคะจะเห็นได้ว่าหลายๆคนนะคะก็ยัง ใช้วิธีการที่ชอบเอานำการ์ตูนมาเขียนนะคะแต่ในหัวข้อของเรานั้นเป็นในจินตนาการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรูปร่างที่ออกมาจะต้องเกิดจากจินตนาการของเด็กๆนั่นเองนะคะและก็ผลรางวัลก็ตัดสินออกมาแล้วถ้าใครบอกว่าสงสัยในผลรางวัลนะคะก็มี commentator ได้อธิบายนะคะการตัดสินรางวัลแต่ละชิ้นนะคะที่ได้รางวัล1 2 3 4 และ 5 นั้นเป็นเพราะว่าภาพนั้นโดดเด่นอย่างไรบ้างนะคะ5ภาพนี้นะคะก็ได้รับรางวัลที่1 2 3 4 และ 5 มีของใครกันบ้างนะคะ โรงเรียนที่ได้รับรางวัลที่1นะคะก็จะได้ทุนการศึกษาจำนวน 1,000 บาท มาจากที่จังหวัดใดนะคะ รางวัลที่1นะคะคุณครูผู้สนับสนุนผลงานคือชื่อคุณครูจิราพรพละพงศ์นะคะมาจากโรงเรียนอะไรนะคะมาจากโรงเรียนบ้านภูมรีนะคะเด็กหญิงอัมภัยเจนจบนะคะจังหวัดอุบลราชธานีได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1นะคะขอไปดูผลงานกันค่ะนี่ค่ะเป็นผลงานของเด็กหญิงอัมภัยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้มีคำอธิบายภาพแสงเงาสีที่ให้นะคะลักษณะการจัดองค์ประกอบของภาพสีที่ให้ ได้นะคะอันนี้มาจากโรงเรียนบ้านภูมรีได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านภูมรีด้วยค่ะ นะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้ติดต่อกับคุณครูจิราพรแล้วนะคะก็รีบส่งเลขที่บัญชีเข้ามาค่ะนะคะต่อไปอันดับที่2ได้แก่โรงเรียนอะไรรางวัลชนะเลิศอันดับที่2ก็คือโรงเรียนบ้านส้มปล่อยนะคะเด็กชายวีรการพลรักษานะคะโรงเรียนบ้านส้มปล่อยเด็กชายวีรการพลรักษาคุณครูผู้สนับสนุนผลงาน นะคะ โอ้นะคะ ก็คือไม่บอกนะคะ ไม่บอกชื่อคุณครูมาขอไปดูที่ภาพกันเลยค่ะนี่ค่ะนะคะ คุณได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่2ได้ทุนการศึกษาจำนวน500 บาทขอเสียงปรบมือให้เด็กชายวีรการด้วยค่ะนะคะโรงเรียนบ้านส้มปล่อยตอนนี้คุณครูยังติดต่อไม่ได้นะคะเพราะไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะคะอย่างไรช่วยติดต่อกลับเข้ามาสู่เบอร์โรงเรียนนะคะวังไกลกังวลแจ้งเบอร์โทรติดต่อกลับกับชื่อคุณครูไว้นะคะเราจะได้ประสานงานกันนะคะเอาละรางวัลที่3ได้แก่โรงเรียน บ้านวังทนเด็กหญิงจุฑารัตน์ทองงามดีนะคะไปดูภาพกันเลยนะคะโรงเรียนบ้านวังทนนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชและขอแจ้งนิดหนึ่งว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดมากที่สุดนะคะหลายโรงเรียนเลยทีเดียวจะต้องทำหนังสือส่งไปที่เขตพื้นที่การศึกษาแจ้งให้ทราบว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณติดตามชมเป็นแฟนพันธุ์แท้ 100% นะคะขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านวังทนด้วยค่ะเด็กหญิงจุฑารัตน์ทองงามดีคุณได้เงินรางวัล มูลค่า 500 บาทนะคะ500 บาทต่อไปรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 4 ก็มาจากโรงเรียนที่ได้รับรางวัลที่ 1 นี่แหละโรงเรียนบ้านภูมรีเด็กหญิงธนาพรบุญมีนะคะไปดูพร้อมๆกัน สีสันของเขาเป็นไงคะ สดใสมากอันนี้เฉพาะท้องฟ้าในรายละเอียดของเขานะคะอันนี้ เหมือนคนเลยมีจมูกยาวมีหูเหมือนช้างมีเขาด้วยแต่เป็นมะนาวต่างดุษค่ะ มนุษย์ต่างดาวนะคะขอเสียงปรบมือให้เด็กหญิงธนาพรบุญมีด้วยค่ะจากโรงเรียนบ้านภูมรีรับไป2รางวัลรางวัลที่5นะคะได้แก่โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะคุณครูผู้สนับสนุนผลงานคุณครูกชกรจันเพชรเด็กหญิงณัฐยาชิมพลีขอเสียงปรบมือให้พี่แตมด้วยค่ะ ชัยโยมากเลยตอนแรกกลัวว่ารางวัลชมว่าเชยก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าเหลือเชื่อว่ารางวัลของ เข้าตากรรมการนะคะได้รับรางวัลที่5น้องเชอแตมเป็นเด็กพิการด้าน CP ก็คือด้านของการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศ2ปีซ้อนแล้วนะคะ2ปีซ้อนจากป.4 ป.3 แล้วก็ป.4 ก็ยังได้ อันนี้อยู่บนยานอวกาศนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องเชอแตมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้รับรางวัลมูลค่า500 บาท5รางวัลนี้จะรีบจัดส่งนะคะน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเพราะว่าเราจะต้องรอในส่วนของเกียรติบัตรด้วยและรางวัลชมว่าเชยล่ะคะอีก20รางวัล คือใครขอไปดูพร้อมๆกันนะคะขอดูภาพก่อนนะคะ ภาพแรก อันนี้วาดกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้อนิทัศน์ติงว่าองค์ประกอบนะคะ หลายด้านมากเกินไปนะคะ อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรคะโรงเรียนบ้านสีบัวขอเสียงปรบมือให้โรงเรียนบ้านสีบัวด้วยค่ะ ต่อไปรางวัลชมเชยรางวัลต่อไป โรงเรียนอะไรคะมาจากโรงเรียนบ้านบงเท้าแก่นจันทร์นะคะโรงเรียนบ้านบงเท้า โรงเรียนบ้านสีบัวอยู่จังหวัดอุบลราชธานีโรงเรียนบงเท้าแก่นจันทร์อยู่จังหวัดเชียงรายคุณครูจันจิราเป็นผู้สนับสนุนผลงานนะคะต่อไปโรงเรียนที่3ค่ะโรงเรียนบ้านหนองครกไปดูภาพกันนี่ค่ะโรงเรียนบ้านหนองครกนะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ นะคะน่ารักเลยทีเดียวต่อไปโรงเรียนที่3โรงเรียนชุมชนบ้าน กุดไหนะคะโรงเรียนชุมชนบ้านกุดไหอยู่จังหวัดสกลนครนะคะอยู่จังหวัดสกลนครต่อไปโรงเรียนที่5โรงเรียนอนุบาลดวงใจแม่นะคะนี่ค่ะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแสงเงาของพื้นนะคะ น่ารักเลยทีเดียวต่อไปโรงเรียนที่6โรงเรียนบ้านกันจานนะคะ โรงเรียนบ้านกันจานนะคะจากจังหวัดสุรินทร์ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะคะมีบ้านสองบ้านเนาะบ้านเดียวนะคะโรงเรียนบ้านกันจานมาจากจังหวัด สุรินทร์นะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะต่อไปโรงเรียนต่อไปค่ะโรงเรียนบ้านโละป่าตุ้มนะคะคุณครูเกตพกามานกิจนะคะจากจังหวัดเชียงรายนะเจ้า คนอู้กำเมืองก็ผลงานสวยงามนะเจ้ารายละเอียดนะคะต่อไปโรงเรียนที่8โรงเรียนบ้านกุดน้ำใสนะคะมาจากจังหวัดอะไรคะโรงเรียนบ้านกุดน้ำใสจังหวัดชัยภูมินะคะจังหวัดชัยภูมิค่ะนะคะ ของเด็กชายสงกรานต์นะคะต่อไปโรงเรียนที่9โรงเรียนบ้านภูดินนะคะโรงเรียนบ้านภูดินมาจากจังหวัดอุดรธานีนะคะอุดรธานีค่ะนะคะอุดรธานี ต่อไปโรงเรียนบ้านวัดวังไผ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะไปดูภาพกันอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ ต่อไปโรงเรียนที่11โรงเรียนวัดอนุกุลชรารามนะคะอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม้มีคนเก่งด้วยจังหวัดนี้ คุณครูตาวีสุขสมเกษมนะคะเชียร์อยู่เชียร์อยู่เอ๊ะทำไมภาพมัน นะคะ นี่ค่ะ อาจารย์นิทัศน์บอกว่ามันแปลกดีนะคะตัวของมะนาวต่างดุษเนี่ยดูแปลกและไม่เหมือนใครคล้ายๆกับลิงนะคะ ต่อไปโรงเรียนที่12ค่ะโรงเรียนบ้านกกบกนะคะมาจากจังหวัดเลย นะคะมาจากจังหวัดเลยนี่นะคะเป็นดาวอังคารมีพื้นผิวที่ร้อนแรงเลยทีเดียวนะคะ ต่อไป โรงเรียนที่12ค่ะโรงเรียนวัดนาท่อมนะคะอันนี้คุณครูอาภรณ์ชอบมากนะคะเพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงไง มันเป็นเมืองหลวงเอเลี่ยนเนี่ยมาเมืองหลวงนะคะอ๋อ ชุมชนเมืองเข้าสู่ชุมชนเมืองวัดนาท่อมมาจากจังหวัดพัทลุงนะคะเก่งมากต่อไป โรงเรียนที่14โรงเรียนวัดสับปะรดเทศนะคะ เป็นสับปะรดนะมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีคุณครูระดาวันขันธมูลนะคะเป็นโรงเรียนที่ร่วมเรียนการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม 100% นะคะจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะโรงเรียนอะไรอีกคะโรงเรียนที่15โรงเรียนวัดบันไดทองนะคะ มาจาก จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันคู่แข่งกันกับสับปะรดเทศนะคะคุณครูที่ตาพรแก้วรา